สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยในคาบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ของป.1 นะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาทบทวนความรู้เกี่ยวกับ การเขียนและการอ่านตัวเลขแสดงจำนวนนับ 11 ถึง 20 นะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามาดูรูปภาพที่คุณครูขึ้นในสไลด์นี้เลยนะคะ จะเป็นดินสอ ซึ่งดินสอนั้นมี1แท่งก็คือแทน 1 แต่ถ้ารวมกันคือให้นักเรียนนึกว่า มี 10 อันนะคะ ภาพที่ 1 เรียงเลยนะคะจากบนลงล่าง 1 เราจะมีทั้งเขียนเป็นตัวหนังสือ เขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิก และเขียนเป็นตัวเลขไทย เหตุที่คุณครูต้องย้ำนักเรียนอีกนะคะ เพราะว่านักเรียนบางคนยังสับสนการเขียน บางคนเขียนเลขไทยกลับด้าน เช่น ตัวเลข 6 เนี่ยนักเรียนจะเขียนผิด บางคนเขียนเลขไทยได้ เลขฮินดูอาราบิกได้ แต่นักเรียนสะกดคำเป็นตัวหนังสือไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณครูจึงต้องมาสอนทบทวนอีกรอบนะคะ ภาพที่ 1 10 ถ้าเป็นตัวหนังสือสะกดว่าสออีบอ10 เวลาเขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิก และตัวเลขไทยจะประกอบไปด้วยเลข 1 กับเลข 0 2 นะคะ มีดินสอ 10 แท่งแล้วก็อีก 1 แท่ง 10 บวก 1 คือ 11 เพราะฉะนั้นเวลาเขียนก็คือจะมีสออีบอ10 อเอดอเอ็ด แล้วก็มีไม้ไต่คูนั่นเองค่ะ และ 11 เกิดจากเลข 2 ตัวคือเลข 1 กับเลข 1 ถัดมาเรียงลำดับมาเรื่อยๆนะคะ เริ่มจาก 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 และเจอ 20 ซึ่ง 20 จะต่างจากเพื่อน เพราะว่าจำนวน 10 จนถึง 19 จะมีเลข 1 เป็นหลัก 10 และเลขหลักหน่วยจะต่างกันออกไป พอมาถึง 20 หลัก 10 จะกลายเป็น 2 และหลักหน่วยจะกลายเป็น 0 นะคะ เพื่อให้นักเรียนมองเห็นภาพให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ภาพที่ 1 มีดินสอ 10 แท่ง บวกกับอีก 1 แท่ง 10 บวกเพิ่มอีก 1 เป็น 11 เวลาเขียนก็คือ 11 มีเลข 1 กับเลข 1 ถัดมานะคะ ดินสอ 11 แท่ง บวกเพิ่มอีก 1 แท่ง มี 11 อยู่ในใจ บางคนเก่งมากๆ นับไปเป็น 12 เวลาเขียนนะคะก็จะได้สออีบอ10 และสองอ2 อ่านว่า 12 เวลาเขียนเป็นเลขไทยและฮินดูอาราบิกก็คือจะประกอบไปด้วยเลข 1 กับเลข 2 นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ 12 บวกเพิ่มอีก 1 เป็น 13 ส อี บ 10 ส อาม 3 13 มีเลข 1 กับเลข 3 ถัดมานะคะมี 13 แล้วเพิ่มอีก 1 จำนวนคือ 14 สะกดพร้อมกันนะคะ ส อี บ 10 ส อี สีไม้เอก 4 14 มีเลข 1 กับเลข 4 ถัดมานะคะเอา 14 ไว้ในใจ แล้วเพิ่มอีก 1 จาก 14 บวกเพิ่มอีก 1 กลายเป็น 15 ส อี บ 10 หออาหาไม้โท 5 15 เขียนด้วยเลข 1 กับเลข 5 ถัดมานะคะ 15 เพิ่มอีก 1 คือ 16 ส อี บ 10 หอโอก 6 16 มีเลข 1 กับเลข 6 16 บวกเพิ่มอีก 1 เป็น 17 17 มีเลข 1 กับเลข 7 ต่อไปเลยนะคะ 17 บวก 1 เป็น 18 มีเลข 1 กับเลข 8 18 บวกอีก 1 เป็น 19 ส อี บ 10 ก เอาเกาไม้โท 9 19 มีเลข 1 กับเลข 9 นักเรียนบางคนนะคะ ส อี บ 10 ก อาวเกาไม้โท 9 มันอ่านว่า 19 เหมือนกัน แต่ความหมายมันจะต่างกัน ถ้ากเอาเกาไม้โท 9 ก็คือจะเป็นเลข 9 แต่ถ้ากอาวเกาไม้โท 9 อ่านว่า 9 เหมือนกัน แต่ความหมายจะเป็นคำว่าก้าวเดินนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้คำว่ากเอาเกาไม้โท 9 นะคะ มี 19 อยู่ในใจ เพิ่มอีก 1 เป็น 20 20 จะเปลี่ยนไปเป็นเลข 2 กับเลข 0 เลขโดดนะคะคืออะไรนักเรียนหลายคนงงเวลาคุณครูพูดในห้องเรียน เลขโดดคือเลขตัวเดียวจะมีตั้งแต่เลข 1 จนถึงเลข 0 ถ้าคุณครูบอกว่าเลขที่มี 1 กับ 2 แล้วเรามาอ่านค่ามันจะกลายเป็น 12 ซึ่งมีเลข 1 อยู่ในหลัก 10 และมีเลข 2 อยู่ในหลักหน่วย และถ้าคุณครูยกตัวอย่างเลข 1 กับเลข 9 จะอ่านว่า 19 9 ถ้าเป็นเลขโดดก็คือจะอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 9 ถ้าครูพูดว่า 19 เมื่อไหร่ 9 ก็ยังอยู่ในหลักหน่วยเหมือนเดิม ใช่ไหมคะ เพราะว่า 9 อยู่ ด้านหลังแต่เลข 1 อยู่ด้านหน้าอยู่ในหลัก 10 นั่นเองค่ะ สำหรับการเขียนตัวเลขแทนจำนวนในรูปกระจายนะคะ การเขียนตัวเลขในรูปกระจาย ถ้าครูพูดถึง 11 ถึง 20 เป็นตัวเลขแทนจำนวนที่มี 2 หลัก ก็คือมีเลข 1 กับเลข 1 ก็คือ 2 ต่อให้เป็นเลข 1 เป็นเลข 2 เลข 1 เลข 3 เลข 1 และเลข 4 ก็คือจะเป็น 2 หลัก เพราะว่ามีเลข 2 ตัว โดยเลขโดดที่อยู่ทางขวา ก็คือตัวด้านหลังจะเป็นหลักหน่วย ส่วนเลขโดดที่อยู่ด้านซ้ายหรือด้านหน้าจะอยู่ในหลัก 10 นะคะ จากรูปภาพนี้นะลูก ให้เด็กๆสังเกตดูว่าข้างบนมีผึ้งทั้งหมดกี่ตัว นับพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ข้างบนมีผึ้ง 15 ตัว ในเมื่อมีเลข 2 หลัก เราจะมาเขียนในรูปกระจายได้ว่า ตัวที่อยู่หลังสุดแสดงตัวเลขในหลักหน่วยก็คือเลข 5 ส่วนตัวที่อยู่ด้านหน้าคือเลข 1 แสดงจำนวนในหลัก 10 เพราะฉะนั้น 1 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 10 ส่วน 5 คืออยู่ด้านหลังอยู่ในหลักหน่วย มีค่าเป็น 5 15 จึงเกิดจาก 10 บวกกับ 5 เวลาเขียนจึงมีเลข 1 และเลข 5 ถัดมานะคะจะเป็นตารางที่มีจำนวน มีความหมาย มีรูปกระจาย แล้วก็มีการเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ เริ่มจากภาพที่ 1 ข้างบนนะคะ จะเป็นท่อนซุงทั้งหมด 10 ท่อนนะคะ ซึ่งเวลาเขียนและมีความหมายก็คือ 1 10 ก็คือเลข 1 อยู่ในหลักด้านซ้ายก็คือหลัก 10 ส่วนเลข 0 อยู่ในหลักด้านหลังด้านขวาก็คือหลักหน่วย เพราะฉะนั้นความหมายคือ 1 10 กับ 0 หน่วย จึงกลายเป็น 10 บวก 0 เท่ากับ 10 2 นะคะ 10 กับอีก 1 ความหมายคือ 1 10 กับ 1 หน่วย 10 บวก 1 เท่ากับ 11 3 นะคะ 1 10 กับอีก 2 หน่วย 10 บวก 2 จึงได้เท่ากับ 12 ภาพที่ 4 นะคะ 1 10 กับ 3 หน่วย 10 บวก 3 เท่ากับ 13 ภาพที่ 5 นะคะ 1 10 กับ 4 หน่วย 10 บวก 4 เท่ากับ 14 และภาพที่ 6 นะคะ 1 10 กับอีก 5 หน่วย 10 บวก 5 เท่ากับ 15 ค่ะ ถัดมานะคะ1 10กับอีก6 10บวก6เท่ากับ16ถัดมา10กับอีก7 1 10กับ7หน่วยมีค่าเท่ากับ10บวก7คือ17ถัดมา1 10กับ8หน่วย10บวก8เท่ากับ18ถัดมานะคะคือ1 10กับ9หน่วย10บวก9เท่ากับ19และ สุดท้ายนะคะจะเห็นได้ว่าท่อนซุงมัดรวมกัน มี10กับ10 10บวก10เป็น20แต่เวลาเราเขียนนะคะเราจะบอกว่า2 10กับ0หน่วยจึงเขียนในรูปกระจายว่า20บวก0เท่ากับ10นั่นเองค่ะ จากตัวอย่างการเขียนในรูปกระจายนะคะ ท่อนซุงที่มัดรวมจะมี10ท่อนแล้วแบ่งเป็นท่อนเล็กๆนับอย่างละ1นะคะจากรูปภาพนี้จะพบว่ามีท่อนซุงทั้งหมด12ท่อน12จะมี1 10เพราะว่า1อยู่ด้านหน้าก็คือหลัก10ส่วน2อยู่ในหลักหน่วยก็คือมีค่าเท่ากับ2นะคะเพราะฉะนั้น12เกิดจาก10ก็คือ1ในหลัก10และ2ในหลักหน่วย12เกิดจาก10บวก2ค่ะ ถัดมานะคะคือท่อนซุง10ท่อนกับอีก3ท่อนเล็กๆ10บวก3เท่ากับ13 13มี1 10กับ3หน่วยมี1ที่อยู่ในหลัก10และมี3ที่อยู่ในหลักหน่วยดังนั้น13เท่ากับ10บวก3ค่ะ แบบฝึกหัดนะคะเด็กๆให้นักเรียนนะคะเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายนะคะโดยคุณครูมีทั้งหมด9ข้อเด็กๆสามารถเขียนใส่กระดาษรายงานที่คุณครูแนบไปในแฟ้มของแต่ละคนนะคะเราจะเขียนโจทย์หรือไม่ก็ได้นะคะแต่ต้องระบุข้อให้ชัดเจนค่ะ ตัวอย่างนะคะ15 15มี1 10และ5หน่วยซึ่งมี1อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ10และมี5อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ5ดังนั้น15บวก5เท่ากับขอประทานอภัยนะคะดังนั้น10บวก5เท่ากับ15ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะการเขียนตัวเลขแสดงจำนวน 11-20 ในรูปกระจาย เด็กๆอาจจะสงสัยว่าทำไมคุณครูต้องพูดว่าอยู่ในหลัก10อยู่ในหลักหน่วย เพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้นค่ะลูก นักเรียนบางคนเก่งแล้วนะคะ สามารถที่จะนำ10มาบวกกับหลักหน่วยได้เลย แต่เพื่อนเราอีกหลายคนนะลูก ยังไม่รู้เลยว่าหลักหน่วยคืออะไร หลัก10คืออะไรนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียน และอย่าลืมทำแบบฝึกหัดเป็นใบงานที่คุณครูแนบไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ